ข้อเราเลย วันนี้ผมก็จะเอา 40 ชั่วโมงที่ผมเล่นมาอธิบายใน 10 นาที gameplay ที่เราเล่นไปอ่ะมันสนุก ไม่ใช่เราเล่นเพื่อรอความสนุก นี่แหละนะครับผมคือความสนุกได้รับจากมันมา เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆ เยอะแยะมากมาย ผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับ ผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลง ขับรถกินข้าว แม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับ และอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที 100 บาทเลยนะครับผม สดใสว่ะคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยรู้ยังรู้ยังรู้ยังเฮ้ยเอาอะไรอะไรอะไรเอาอะไรก็ Sunsu เขามี product ออกใหม่ เป็นหมึกกรุบเส้นบุกหมาล่าไขมันต่ำถูกปากคนไทย ฉีกแล้วสูดดูดได้ทุกที่ไม่ว่าที่ไหน จะกินเป็นเดียวๆ กินแบบท็อปปิ้ง หรือกินกับอะไรก็อร่อย จะรอช้าอยู่ใหญ่ จัดไปสิครับ Sunsu หมึกกรุบเลยครับผม หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลเว่นใกล้บ้านท่าน 25 บาทเท่านั้น อย่าลืมไปหาจัดกันนะครับ ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าสำหรับคนที่มองหาร้านเติมเกม เติมเงินเติมผ่านบัตร หรือเติมแบบอัตโนมัติเขาก็มี แนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับ สะดวกปลอดภัยให้บริการมาหลายปี สนใจโปรไหนทักไปได้เลยที่ CGC Thailand ครับผม ไปละ ไปเติมก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAKLAS ไลฟ์และวันนี้ครับเราอยู่เกม poe 2 ครับผมเอาละครับผมและวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกๆคนนะครับผมมารีวิว poe 2 หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเล่นในภาคหนึ่งผมก็เหมือนกันผมก็ไม่เคยเล่นแม่งในภาคหนึ่งเลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง มาไล่ลองเล่นใน ภาค2นะครับก็เรียกได้ว่าถวายชีวิตไปให้ 40 ชั่วโมงนะครับถ้าเทียบกันกับ 40 ชั่วโมงในแบบ 2-3 วันแรกที่เปิดนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวครับพี่กิฟต์น้องโปเต้ลุงไนท์อาลีฟีนหลากหลายท่านนะครับในบรรดาเพื่อนๆของผมเนี่ยก็ได้ถวายชีวิตให้กับเกมนี้เช่นกันนะครับผมและผมก็จะถามคุณสักนิดนึงว่าคุณล่ะได้ถวายชีวิตให้กับเกมนี้แล้วหรือยังนะครับโดยส่วนตัวผมไม่เคยเล่นภาคแรกเลยแต่ได้ยินมาตลอดได้ยินพี่บ่วงพูดผมมาลองเล่นแล้วว้าวแรกที่ผมกดคืออะไรรู้ไหมคุณดูนี่ดิเชี่ยนี่เป็นคลาสตัวละครของเราแล้วอะไรรู้ไหมครับแล้วเหี้ยนี่อะไรอะ เอาแล้วเหี้ยนี่อะไรอ่ะแล้วผมต้องไปทางไหนอ่ะ skill กูอยู่ไหนอะไรดีอ่ะเอาใช้เวทน้ำแข็งแรงเอาน้ำแข็งอยู่นี่เหรอไฟอยู่นี่อะไรคือพูดง่ายๆคือแล้วแต่มึงเลยนะครับใช้เวลาในการเที่ยวโลกของคุณให้หนำใจได้เลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะครับสำหรับการรีวิวเกมนี้ poe 2 ครับ เอาละครับผมเนี่ยครับก็ตามหัวข้อเราเลยวันนี้ผมก็จะเอา 40 ชั่วโมงที่ผมเล่นมาอธิบายใน 10 นาทีนะครับในการรีวิวโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมองว่าการที่เราเนี่ยได้ตะลุย node ได้เล่น node หลายๆคนกังวลเกี่ยวกับอาชีพ subclass นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับทุกๆอาชีพต้องเข้าใจก่อนว่าจุดสตาร์ทเนี่ยมันจะมี 1 2 3 4 5 6นั่นหมายความว่าคุณจะสตาร์ทเวทที่จุดนี้คุณจะสตาร์ทไอ้นู่นนั่นที่จุดนี้อาจจะดาบที่จุดนี้ธนูที่จุดนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหลากหลายอาชีพนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นมันจะเป็นพวก mercenary ทหารรับจ้างเป็น monk นะครับผมใช้กระบองในการต่อสู้เหมือนอย่างนี้เนาะเขาก็จะให้ดูปึ้งสมมติเราเลือกโหมดไปแล้วนี่เห็นไหมครับ sorceress นะครับก็คืออาชีพที่ผมเล่นเนาะก็จะควบคุมเวทไฟน้ำแข็งสายฟ้าใช่ไหมครับแต่ผมหนักไปทางน้ำแข็งสุดๆนะครับผมwarrior นะครับผมก็มีหลากหลายการป้องกันนะครับ ranger นะครับมีภาพเคลื่อนไหวให้ดูด้วยนะค่อนข้างที่จะดีเลย witch นะครับ witch ที่จะเกี่ยวแม่มดเป็นคำสาปเป็นโทเทมเป็นการเรียกสัตว์กระดูกออกมาช่วยนะครับผมอะไรประมาณนั้นแล้วต่อมาก็จะเป็น mercenary นะครับเป็นธนูเคลียร์ไวๆมีธนูยิงนู่นนี่นั่นเท่มากความสนุกของมันนะครับคือแต่ละอาชีพอ่ะมันจะมีเอกลักษณ์ผมมีจุดเด่นของมันและทุกๆอาชีพที่ผมพูดไปเมื่อกี้จะมี subclass ด้วยนะครับอีก2ตัวละครมันดูหลากหลายมากเลยอะตัวเกมอะคือผมว้าวแรกเลยนะก็คือผมว้าวที่ตัวเกมเนี่ยให้เราเนี่ยได้เจอ mechanic ความสนุกผมเข้าใจว่าเราเดินยิงเดินยิงจบใช่ไหมเดินยิงเดินคลิกเดินยิงเดินคลิกเดินยิงเดินคลิกจบไม่ใช่นะครับบอสตัวแรกเนี่ยเหมือนบอสแอคบอสน้ำแข็งกันขนาดใหญ่มันเป็นน้ำแข็งหรือเปล่าไม่รู้มันใช้น้ำแข็งนะเราก็ต่อสู้บุมบัมบุมบัมไม่ใช่แบบเรากดคลิกแล้วแค่หลบ skill นะมันมี mechanic ท่อนนี้หลบไม่ได้ท่อนนี้หลบแล้วต้องทำอะไรเพิ่มเติมท่อนนี้มีช่องว่างให้โจมตีคือมันสนุกแบบนั้นแหละมันสนุกที่แบบเราได้แบบ gameplay ที่เราเล่นไปอ่ะมันสนุกไม่ใช่เราเล่นเพื่อรอความสนุกว่าเดี๋ยวเฮ้ยเราทนเล่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวความสนุกมันจะมาเองไม่ใช่มันจะสนุกตั้งแต่แบบเราเริ่มเลยเว้ยว้าวที่2นะครับก็คือเรื่องตัวละครบอกเลยว่าพื้นเพของเราเนี่ยผมอ่ะไม่ได้เล่นเกมแนวนี้นะครับผมก็มีเด็กๆเล่น Diablo หรือว่า Diablo ล่าสุดแต่ PoE เนี่ยมันลึกกว่านั้นความสนุกคืออะไรก็คือเราได้บิวสายของเราเหมือนเราเนี่ยผมมาทางสายน้ำแข็งใช่ไหมทุกๆคนเนี่ยเล่น10คนสมมติเป็นน้ำแข็งก็ไม่เหมือนกันนึกออกไหมบางคนก็ไปลงตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแต่เหมือนผมเอาเพิ่มธาตุตรงนี้แต่ผมไม่เอาไพ่ธาตุตรงนั้นผมมาเอาน้ำแข็งตรงนี้เพราะผมชอบเล่นน้ำแข็งพอน้ำแข็งพร้อมลดพลังน้ำแข็งเห็นไหมพอน้ำแข็งเลือดเหลือน้อยน้ำแข็งมันระเบิดออกมามันมี damage นู่นนี่นั่นมันแบบสนุกตัวเริ่มบางแล้วมาหาโล่เวทไหมมาหาอะไรไหมใช้เวท meteor รู้สึกวงมันเล็กไปหน่อยอยากได้วงใหญ่ๆอันนี้เพิ่มพื้นที่ไม่พอนะครับตัวละครจะมี subclass อีกเหมือนผมเนี่ย Chrono Chronomancer สิ่งที่ทำได้ก็คือจะสามารถแบบหยุดเวลาลังเวลาย้อนเวลาได้ มันคือที่อย่างเช่นอันนี้เห็นไหมครับรอยแยกแห่งกาลเวลาเราก็จะมีตัวปลอมของเราเดินเต็มไปหมดนั่นก็คือมิติเวลาเก่าเรานะครับเมื่อเราตัวนี้เราเจ็บเรา warp กลับไปด้วยตัวที่เรายังไม่เจ็บมาได้ตัวที่เกาะเต็มเลือดเต็ม ได้เท่นะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบนี้นะครับหยุดเวลาเลยก็คือทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราใน10 เมตรไม่ขยับหรือแม้แต่กระทั่งการสแปมเวทรัวๆใช้ไปโอกาส 33% ที่มันจะไม่ติด cooldown หรือ re skill ล้างเวลาให้ทุกๆอย่างมันกลับมาใหม่โอ้หรือใครที่เดินอยู่รอบตัวเรามันจะช้าบ้างล่ะเน้นเท่ไว้ก่อนนะแต่คนอื่นอ่ะเมื่อขี้ไอ้เหี้ยมีฟ้าผ่าอะไรมาช่วยช่างแม่งใครจะเก่งก็เก่งไปกูเล่นเท่ <laughs> นี่แหละคือความมันเพราะอะไรเพราะเราได้ลุยไปตามสายของเราเองอย่ากลัวที่จะอัพของในเกมครับเพราะอะไรเพราะมันคือเกมชีวิตจริงเราไปไม่ได้นะเราผิดถูกอะไรมันดูลำบากเนาะที่จะแบบแก้หรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าในเกมอ่ะคุณสามารถ trade แก้กันย่อยของเนี่ยแล้วเราจะมี skill ต่างๆเห็นไหมหินในหนึ่ง skill เนี่ยเหมือนเราเรียนออกมาเนี่ยใช่ไหมครับมันมีหิน skill เราเรียน skill ออกมานี่แล้วแต่เลยคุณจะเรียนธาตุเรียนสาบเรียนของอาวุธจริงๆอันนี้พวกนี้มันมี skill หมดนะแต่ว่าเราก็ผ่าเราไปได้คือแล้วแต่ไอเดียนะครับอย่างเช่นพวกคุณม้าปึ้งปึ้งคุณเรียนธาตุสายฟ้านู่นนี่นั่นพอผมเรียน skill เสร็จ skill ก็จะมาอยู่ในหน้านี้อ้าวแล้วรูพวกเนี้ยเราเจาะได้ อย่างเช่นอย่างเงี้ยเห็นไหมผมมี3รูเอาเจาะไปเพื่ออะไรพี่เจาะไปเพื่อเราจะเอา add-on มาใส่อาทิเช่นอย่างนี้สมมติเรากดหินปึ้งคุณจะใส่ add-on skill อะไรล่ะอย่างเช่นสมมติดาวตกของผมดาวตกของคุณเนี่ยเวลาตกแล้วให้มันตกข้างๆเพิ่มอีก2เม็ดไหม หรือว่าตกกระทบแล้วเป็นต้านน้ำแข็งเลยไหมไอตัวที่โดนตกกระทบอ่ะติด frost ไปเลยไหม หรือแม้กระทั่งไอตัวเนี้ยเสริมความสามารถในการ critical ไปเลยไหมเอาไหม อย่างเงี้ยแล้วเราเอา skill ทุกอย่างเนี่ยมาผสมกันหรือแม้กระทั่งเอาอันนี้ไหมไล่น้ำแข็งไล่น้ำแข็งหมายความว่าอะไรเนี่ยเมื่อศัตรูแช่แข็ง activate เวทออกมาไหมสักอย่างหนึ่งอ้าวแล้วเราก็เอาอะไรมาใส่ใน3อย่างนี้พอแข็งปึ้งดาวตกลงมาตุ้มพื้นระเบิดป้ามมีระเบิดน้ำแข็งมาปั๊บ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 อุ้ยลอยเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละนะครับผมคือความสนุกที่ว่าผมได้รับจากมันมาผมก็บิวเองเล่นเองนะครับ แล้วก็ซึมเองเฮียยืนบอสไม่ได้บ้างบางบอสบางตัวไม่ผ่านต้องไปใส่กันน้ำแข็งกันนู่นกันนี่กันนั่นนะครับเดี๋ยวมีว้าวที่2อีกนั่นก็คือนอกจากการเล่นที่สนุก mechanic บอสแล้วนะครับฉากในเกมบางฉากเนื้อเรื่องของมันอ่ะมันจะทำให้เราว้าว spoil เลยแล้วกันอันนี้อาจจะ spoil เนื้อเรื่องนะแต่ว่าผมว่าหลายๆคนก็คงจบเล่นจบกันหมดแล้วแหละเพราะมันมีแค่3 act นะตัวเกมจะปล่อยมาก่อน3 act แล้วเดี๋ยวพอเริ่มฟรีเริ่มอะไรก็จะมี4 5 6นะครับมาพูดง่ายๆว่าฉากที่แบบเราอ่ะอยู่บนฐานเว้ยแล้วฐานนั้นอ่ะคือแม่งมีคนลากเว้ย ฐานนั้นไม่ได้อยู่กับพื้น มีคนลากไปแล้วเราอยู่บนฐานนั้นนะครับผมโอ้โหเท่มากเลยเหมือนในภาพนี่แหละนะครับผมและอีกอันหนึ่งเป็นเมืองที่แบบพอเราไปบิดวาล์วน้ำอะไรแล้วอ่ะเมืองแม่งโผล่มาทั้งเมืองเลยอ่ะแล้วในเมืองที่จมน้ำนั้นอ่ะมีระบบกลไกแล้วพอเราเข้าไปแม่งว้าวเข้าไปแบบมียุทธการเอเลี่ยนมีเหี้ยอะไรแบบเห็นศพของชาวมายันเต็มไปหมดก็เข้าใจว่ามันทดลองกันเองหรือว่าอะไรวะเข้าไปแม่งไปเจอพวกเอเลี่ยนอะไรที่มันแบบมียุทธการทำให้เราย้อนเวลากลับไปนู่นนี่นั่นอะไรได้ด้วยโอ้แม่งโคตรเท่นะครับอันนี้คืออีกว้าวหนึ่งนะครับโอเคเรื่องที่ fail แล้วกันนะครับมีเรื่องที่ว้าวก็มีเรื่องที่ fail เรื่องที่ fail คือ interface ปรับให้มีขนาดใหญ่ขึ้นไม่ได้นะครับภาพในช่วงแรกๆจะดูเมือหมองมืดมนเล่นแล้วผะอืดผะอมจะอ้วกนะครับผม fail ที่3นะครับผมก็จะมีเรื่องของการ bug แบบไหนทำไมมันมี bug อะไรนะครับ bug หลายอย่างที่ผมเจอเลยยกตัวอย่างใน stream ผมเลยแล้วกันเป็น bug ที่เราเล่นกับไอแหบแล้วพี่ปุ้ยเล่นด้วยกันพอผ่านบอสคนที่ยืนอยู่ใกล้บอสไป map ต่อไปคนไม่ยืนอยู่ใกล้บอสค้างไปเลยไม่สามารถไปเจอเพื่อนได้อีกต้องให้เพื่อนมาเล่นเนื้อเรื่องใหม่กัน ทั้ง quest นั้นใหม่เพื่อที่จะส่งกลับขึ้นไปบางคนเนี่ยเจอหนักจนกระทั่งต้องติดต่อ support เพราะว่าตัวมันเล่นต่อไม่ได้ นะครับผมแต่ผมมั่นใจว่าในอนาคตเขาคงจะแก้แหละแต่พวกภาพมืดหรือว่าตัวอักษรเล็กอะไรเงี้ยเขาคงไม่แก้นะเพราะผมไล่ดูใน interface แล้วมันไม่มีให้ปรับโดยรวมนะครับจากที่ผมเล่นมานะถ้าทุกคนฟังแล้วรู้สึกแบบว่ามีอารมณ์ร่วมหรืออยากจะลองเล่นนะผมแนะนำเลยเกมนี้ผมให้9เต็ม10และถ้าเปรียบเสมือนแว่น OPHTUS ของเราเนี่ยครับผมเป็นเกมผมก็อยากจะบอกว่า อันนี้10เต็ม แง่ส่วนเกมเนี่ยเอาไป9ก็แล้วกันนะน้องรักแต่ว่าสนุกโคตรโคตรเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับผมไม่ได้มาอวยนะก็มีทั้งว้าวแล้วก็มีทั้ง fail นะครับเดี๋ยวช่องเราถ้ามีเกมเราก็จะอาจจะบอกหัวข้อการว้าวหัวข้อการ fail แล้วกันนะมันจะได้แบบฟังดูแล้วไม่เบื่อเนาะเราจะได้รู้จุดเด่นจุดด้อยของเกมโอเคนะครับงั้นก็เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้และถ้าพี่ๆยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมยังไม่ได้กดไลค์ให้กับช่องของผมนะครับก็อย่าลืมกดให้กันด้วยละกันนะครับแล้วก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์ในเครือของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นออปตัสหมึกกรุบหรือแม้แต่การสปอนเซอร์ต่างๆที่สนับสนุนเราอยู่นะแล้วก็เจอกันใหม่แล้วกันไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ